เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตัวแทนบริษัทมหาชนจำกัดอัครารีซอร์สเซสได้รวบรวมชุด PPE หรืออุปกรณ์ป้องกันภัยส่วนบุคคลที่เป็นชุดป้องกันสารเคมีและป้องกันความร้อนได้เป็นอย่างดี ซึ่งปกติชุดดังกล่าวนี้ในอดีตนั้นในช่วงที่มีการทำเหมืองทองจะมีไว้ให้เฉพาะเจ้าหน้าที่ในห้องหลอมทองคำได้สวมใส่เท่านั้น แต่เนื่องจากช่วงนี้สถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดไปทั่วประเทศในขณะนี้ ทางบริษัทจำกัดมหาชนอัครารีซอร์สเซสจึงได้รวบรวมชุดดังกล่าวที่มีอยู่นำมามอบให้กับโรงพยาบาลวังโป่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดงหลง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลด่านช้าง ในพื้นที่ของตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่ง เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์นำไปใช้สวมใส่ในการปฏิบัติงานและป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ต่อไป
ซื้อยามาฮ่าฟินวันนี้รับประกันทั้งคัน ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทาง ข้อเสนอฟินขนาดนี้เป็นใครก็ต้องรีบ วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยามาฮ่าฟินฟินกว่าก็โดนกว่า
ส้มที่ดีในส้มพลัสอร่อยจริงนะส้มพลัสดื่มเลยนะส้มพลัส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 ส้มพลัส ส้มพลัส ส้มพลัสส้ม
โสมพลัสเครื่องดื่มผสมโสมเกาหลีสกัดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีวิตามิน เอ และวิตามิน บี สิบสอง สูง
ส้มที่ดีในส้มพลัสอร่อยจริงนะส้มพลัส ส้มพลัสอร่อยจริงสิบบาท